ก็ทุกคนคงรู้จักแมวกาฟิลใช่ไหมคะคำถามของนุ้ยคือกาฟิลเป็นแมวพันธุ์อะไร
หนูเลือก
เอาไง
British Shorthair ค่ะ
คิดว่าเป็นอันนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะคุ้นสุด
คุ้น
ใช้ความคุ้นนะ กาฟิลใช่แมวพันธุ์ British Shorthair หรือไม่ข้อนี้ สาม คะแนนนะครับ ไปลุ้นกันนะครับ ใช่หรือไม่ครับ
เฉลยค่ะ กาฟิลเป็นแมวพันธุ์ British Shorthair ค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
เก่งมาก
คือถ้าผมไม่มายืนตรงนี้นะ
เออ
น้องจะคิดไม่ออกเลย
จริงจริงคุณมันมีออร่าไงคุณส่งพลังไปให้เด็กมันไง
ความคิดตัวเองนะนะฮะงั้นเชิญพี่บอลกลับไปนั่งที่เดิมนะครับ เก่งเก่งเก่งมาก ตอนนี้นะฮะน้องเอียมของเรานะครับคะแนนพุ่งไปถึง แปด คะแนนแล้วนะครับ กลับมาที่รอบสุดท้ายแล้วนะฮะมาดูคะแนนกันหน่อยนะครับ น้องต้ามี เจ็ด ถ้าอันนี้ไม่พลาดก็มีโอกาสนะฮะเราก็ยังไม่พลาดเหมือนกันเพียงแต่ว่าคะแนนสะสมเราน้อยกว่าเขาเท่านั้นเองนะครับ ของต้ามาเลยครับ วงล้อมหาชนมา พร้อมแล้วหมุนเลย
Not.
หยุดที่มีนะฮะ คุณแอน คุณโต๊ส น้องหนึ่ง แล้วก็น้องโมบาย โอเค
ขอเป็น น้องหนึ่งครับผม
น้องหนึ่งนะฮะ น้องหนึ่งนะ คนที่สามนะ
ครับผม
น้องหนึ่งนะครับ แนะนำตัวครับน้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อหนึ่งค่ะ งานอดิเรกก็ชอบไปนั่งอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟค่ะ
เอาเอาใครช่วยดีครับ
พี่หมอเพื่อนครับ
เออ
อ่าพี่หมอเพื่อน
ช่วยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวช่วยกัน
ถามวรรณคดีนี่ตายเลยนะ
เชิญครับมา น้องเขาบอกว่าเขาชอบอ่านหนังสือแล้วก็อยู่ร้านกาแฟก็ไม่ทราบว่าจะถามเกี่ยวกับอะไรนะฮะ เอาล่ะ มีอยู่สุดท้ายคือสามเหรียญยังไงต้องลงสามเหรียญนะฮะ ลงให้หมดนะครับ อันนี้ถ้าถูกได้สิบคะแนนเต็มแล้วนะ เออ ขอคำถามครับ
นอกจากชอบอ่านหนังสือแล้วยังชอบดูการ์ตูนด้วยค่ะ อ่าทราบไหมคะว่าความสูงของคิตตี้เนี่ยสูงเท่ากับแอปเปิลกี่ผลค่ะ
ครับ
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงไม่ได้แกล้งแต่ไม่รู้
ตอนแรกหนู present
ข้อนี้ถือว่าต้องเป็นแฟนคลับของคิตตี้เลยนะฮะ
ไม่รู้จริง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้แกล้งนะ ช่วยไม่ได้จริง
ไม่รู้จริง
แต่
ก็คิดว่ามัน ก็น่าจะลูกลูกแอปเปิลก็น่าประมาณนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะประมาณนี้ครับ เดาเอาฮะข้อสองครับ
มาฟังเฉลยนะครับว่าน้องถุงแป้งจะอยู่กับเราหรือจะไปนะฮะแล้วน้องต้า จะได้สิบคะแนนเต็มหรือไม่นะครับห้าผลหรือไม่ครับ
เฉลยนะคะคิตตี้สูงเท่ากับแอปเปิลห้าผลค่ะ
ต้องยอมอ่ะ
เออนะครับ
ไม่น่าสองคนนั้นเป็นอย่างนั้นคะ
เออเอาคุณคุณต้องยินดีกับน้องครับ
ใช่
น้องตอบถูกต้องยินดี
เออเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
ก็ดีอ่ะฟุกเปล่าล่ะ
เก่งเอาเลยชนะผู้หญิงให้ผู้หญิงตกรอบเอาเลย
แล้วเราต้านะ
ถุงแป้งมานั่งนี่
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่หมอเดี๋ยวหมอจะกลับแล้วขอบคุณหมอนะครับขอบคุณนะครับ เอาล่ะตอนนี้ต้ามีสิทธิ์ไปชิงเงินแสน
เก่งว่ะ
เพราะว่าได้สิบคะแนนเต็มเลยนะฮะถุงแป้งนี่ไม่ทันแล้วแต่คนหนึ่งที่จะไปลุ้นอีกคนหนึ่งก็คือน้องเอี้ยมครับอ่านะฮะน้องเอี้ยมเหมือนกันนะถ้าข้อนี้หนูตอบถูกไป sudden death แต่ถ้าตอบผิดตกรอบนะครับเอาใจช่วยนะ มาครับลุ้นครับ วงล้อมาเลยครับวงล้อมหาชน วงล้อมหาชนมาพร้อมแล้วของเอี้ยมนะครับหมุนเลย
Not
แฟวมาแล้วนะฮะมีน้องไปนะฮะพี่เปิ้ลนะฮะน้องนุ่นแล้วก็น้องตี้สี่คนนี้เลือกมาหนึ่งคนเลือกดีๆนะฮะเพราะว่าถ้าตอบถูกไป sudden death ถ้าตอบผิดตกรอบเลยครับเอาใครดีจ๊ะ
คุณนุ่นค่ะ
อ่าคุณนุ่นนะครับผมคุณนุ่นแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนุ่นค่ะชอบฟังเพลง เคป๊อป เอ่อนักร้องที่ชอบก็คือนิชคุณค่ะ
หมอเพื่อนหมอเพื่อนเดี๋ยวช่วยๆกัน
ได้หมดได้หมดได้หมด
ไปหมอเพื่อน
แต่พี่ไม่รู้นะ
เอาพี่หมอเพื่อนแล้ว
พี่หมอเพื่อน
หมอเพื่อนไปหมอเพื่อนไปอ่าถุงแป้งมานั่งลูก
แล้วดูนี่แล้วดูสภาพผู้ทรงคุณค่าตอนนี้
ชวนทุกที
ทรงคุณค่า
หมดแล้วหมดแล้วสภาพ
หมดสภาพแล้วครับหลังจากน้องถุงแป้งของเราได้จากไปนะฮะข้อนี้เป็นเรื่องแล้วนะครับน้องหมอถ้าตอบถูกได้เป็น sudden death ถ้าตอบผิดน้องเขาจะตกรอบทันทีนะครับเอาใจช่วยนะครับแน่นอนมีอยู่นะฮะเหรียญที่เหลืออยู่เทหมดเลยครับต้องโดนบังคับเล่นหมดแล้วนะครับเชิญเลยนะครับกดเหรียญได้เลยนะครับ
เทหมดเลยไอ้พลอยแผกเททิ้งหมด
ฟังคำถามครับ
ค่ะคำถามของนุ่นนะคะอยากจะถามว่าคุณนิชคุณเกิดที่ประเทศอะไรคะ
มาแล้ว
ไม่ใช่ประเทศไทย
นะฮะอันนี้น้องเอี้ยมทราบไหมครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
มีช้อยส์นะครับนิชคุณเกิดที่ประเทศไทยหรือที่ประเทศเกาหลีใต้หรือประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอังกฤษ
ไม่น่าไปเกิดเกาหลีหรอก
ตัดเกาหลีออก
อ่า
อืมเห็นด้วย
เกิดที่ไทยเลยหรือเปล่าหรือเกิดที่อเมริกาหรือที่อังกฤษ
ไทยหรืออเมริกาไม่ไทยก็อเมริกา
โอ้โหนี่ยากอันนี้ยากเหมือนกันนี่ยากเหมือนกันต้องคนรู้อ่ะ
อเมริกาหรือเปล่าดูจากเบ้าหน้าเขา
อ๋อ
ดูแบบ
เบ้าเลยใช่ไหมคะ
เบ้าหน้าเขาดูแบบจมูกโด่ง
ๆพี่ก็ว่าน่าจะอเมริกา
แต่ไม่น่าไทยอ่ะ
อเมริกาไหม
น่าจะ
แต่ไม่น่าไทยเนาะไทยไม่น่า
ไม่น่าไทยอะหนูว่ามันง่ายไปอะ
อ่า
ตอบครับ
เกิดที่
ไม่สามก็สี่แล้ว
อเมริกา
ตอบที่อเมริกานะฮะคิดมาทางเดียวกันนะครับข้อนี้ถ้าตอบถูกนะฮะได้ไป sudden death นะครับกับน้องต้าแต่ถ้าตอบผิดนะฮะน้องต้าเข้ารอบเลยทันทีนะครับตอบมาแล้วว่าอเมริกานะครับ
ใช่
ใช่หรือไม่ครับ
เฉลยของเรานะคะก็คือคุณนิชิคุณเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
และคุณนิชคุณจริงๆแล้วเป็นคนไทยแท้เลยไม่มีเชื้อลูกครึ่งแต่ว่าไปเกิดที่อเมริกาแล้วก็ไป cast งานนี้
ที่เกาหลี
ที่ที่ไทยที่อเมริกาแล้วก็ได้ไปร่วมงานที่เกาหลี
อ๋อเหรอ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ทำไมไม่เลือกอาล่ะ
ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะขอบคุณหมอเพื่อนมากเก่งมากเลยนะครับ
เป็นเดท
ตอนนี้เป็นเรื่องแล้วนะครับระหว่างต้ากับเอี้ยมนะฮะได้สิบคะแนนเท่ากันเก่งมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจะต้อง sudden death กันว่าใครอยู่ใครจะไปแล้วนะครับได้เวลา sudden death กันแล้วนะครับแล้วได้มีการเสี่ยงทายเป่ายิงฉุบกันนะฮะใครเล่นก่อนครับ ต้าเล่นก่อนนะครับโอเค
ลุ้นนะ
ตอบผิดตกรอบเลยนะครับน้องถุงแป้งยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะฮะบอกนะตอบภายในสามวินะครับเริ่มที่น้องต้าครับ คำถามครับ ปางอุ๋งอยู่จังหวัดอะไรแม่ฮ่องสอนหรือลำปาง
หนึ่งครับ
ถูกต้องครับ เขื่อนรัชประภาอยู่จังหวัดอะไรระหว่างลพบุรีและสุราษฎร์ธานี
ตอบสองค่ะ
สุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เก่งมาก
อุทยานแห่งชาติแม่วงอยู่จังหวัดอะไร ลพบุรีหรือกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรครับ
ถูกต้องครับ
เก่งว่ะ
แม่สะเรียงอยู่จังหวัดอะไรน่านหรือแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนค่ะ
ถูกต้องครับ
เก่งว่ะ อุ้ยพี่แต่
กลับมาที่ต้านะครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอยู่จังหวัดอะไร นครนายกหรือกาญจนบุรี
นครนายกครับ
ตอบเลย
ผิดครับกาญจนบุรี น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับและคนที่เข้าไปชิงเงินแสนคือน้องเอียมนะครับโอ้โหวันนี้เก่งมากๆต้าก็เก่งมากๆสุดยอดมากเลยนะฮะต้องปรบมือให้ต้าด้วยนะครับวันนี้ต้าเก่งมากเลยอ่าเป็นไงบ้างน้องต้ารู้สึกไงบ้างมือเย็นเลยนะ อ่าฝากผลงานหน่อยงานเพลงของเรา
ครับผมก็สำหรับต้านะครับก็เป็นหนึ่งหนุ่มในสมาชิกวงปากอาเตต้าครับผมก็เป็นศิลปินเพิ่งออกซิงเกิลแรกครับชื่อเพลงผมว่าหัวใจไม่เหนื่อยครับผม
อ่าติดตามได้
ติดตามได้ก็ YouTube นะครับผมแล้วก็ ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสี่เก้าหกศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ครับผม
ติดตามได้ขอบคุณน้องต้าครับผมแล้วก็น้องถุงแป้งด้วยนะครับ มาที่น้องเอี้ยมของเราโอ้โหเฉียดฉิวมากเลยนะเก่งมากเลยนะครับน้องเอี้ยมนะฮะ เรามีผู้ช่วยที่จะเข้าไปช่วยนะครับให้ได้เงินแสนมีพี่ป๋องนะฮะน้องหมอเพื่อนนะครับแล้วก็มีพี่บอล พี่ป๋องนี่ก็เคยเข้าไปช่วยได้เงินแสนมาแล้วหมอเพื่อนนี่ก็เข้าไปช่วยได้หลายหมื่นนะพี่บอลนี่ก็ไม่ธรรมดาใครดีครับ
หมอเพื่อนปะ
พี่ป๋องอะ การันตี
พี่บอล
ว่าดวงหนูถูกกับ พี่หมอเพื่อนค่ะ
อ่า